ดูไก่ดิ อยู่ตรงไหน โอ้นี่ไงนี่ไง ถ้าเห็นพี่กับไก่เนี่ย ตัวไหนก็ได้เนาะพี่ตัก
เดี๋ยวเอาตัวเทิกเอาตัวเทิกตัวนึง
ตัวแค่ตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ
มันมีสองตัวตัวเทิกเอาตัวนึง
โอเค
กุ๊ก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 
โดนละครับ
เอามันขึ้นไปได้มันขึ้นไปได้
โดนละ มันเป็นยังพี่เดี๋ยวมันก่อน หยุด เห็นปะ
เอ๊ะ
ซูมไงอะ
ได้ตัวนึงแล้ว
บอสตามมาบอสตามมามาดูเสร็จแล้วตัวเล็กเอาตัวเล็กอีกฝั่งนึงพี่
เอาตัว กลางๆน่ะ
ตัวกลางๆตัวผู้อ่ะ
เออตัวปูก็ได้ตัวเมียก็ได้เลยน่ะนะนั่งท้ายม้วนน่ะ
ครับ
ก็เกือบ
ถือพี่ถือ
ตายวะ
เดี๋ยว ไปนู่นเดี๋ยวปรับระยะ
ก็ตายวะ
กล้องนะ ก็ไปนู่น คือ
กระเพกกระเพก
ตัวกระเพกเนาะ
เออ ตัวกระเพก ไปแล้วไปแล้วไปพอแล้ว
พอแล้วนะ
พอแล้ว เป็นสองตัวแล้วไป
เอาลงตรงไหนลงตรงไหนลงพื้นที่ โอ้โหน้องบอสตามมาเราไปดูผลงานกันดูผลงานกัน
เออ
กล้วย
ใส่รองเท้า
ไม่ต้องมากล้วย
แล้วพี่ อยู่ก่อนนะ
ฮะไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด
ผมไม่ใส่รองเท้า
ฮะ
รองเท้ายังไม่ใส่เลยเนี่ย
รองเท้ายังไม่ใส่หยุด stop ไปก่อนหยุด stop ก่อนไปใส่รองเท้าก่อน อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายลงมาก่อนกดเลย ดูครับดูสภาพไก่นะครับอันนี้ตัวผู้ครับ ยิงเข้าหน้าอกครับ ยิงเข้าหน้าอก ชัวร์ครับ ปั๊บปั๊บตัวใหญ่ตัวผู้ด้วย ตั้งแต่เลี้ยงไก่มากี่ปีครับพี่ตั๊กเลี้ยงไก่มากี่ปี
เลี้ยงไก่มา5 ปี
5 ปียังไม่เคยได้กินเลย
ไม่ได้กินเลย
มีแต่สุนัขเอาไปรับประทาน
ใช่
ครั้งนี้ครั้งแรกครับ <laughs> ที่ได้กินไก่ ดูวัวไม่ใช่ควายควาย ตัวควายครับควายเล็กอันนี้บรรยากาศที่บ้านน้าผมนะครับเป็นรองปลัดครับรองปลัด บอกไก่ดูพ่อเลยเอาไก่ไป สุดยอด ว่า อันนี้ถ้าสมมติปกติมีถ้าอยากกินไก่ไปไหนไปตลาด
ตลาดซื้อเสียเงิน
ซื้ออยากกินไก่ KFC ก็ไป KFC ไม่เอาดราม่านะครับวันนี้ไก่บ้านเลี้ยงไว้กินครับผม
เสียเงินเสียทอง
ตามวิถีชีวิตชาวบ้าน โอเค กดพับไปก่อน